สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับรถไถนาดัดแปลงนะครับเฮ็ดเป็นนั่งขับนะครับมื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งว่าสร้างได้หยังแหน่นะครับแน่
บ่ได้หยังดอกโอ้ย
ได้อยู่จะว่าบ่ได้นี่ได้ข้างหนึ่งกับตัวนี้นี่เด้นี่นั่นเตรียมแล้วนั่น
บ่ล่ะ
เตรียมสิใส่ผานไถแล้วครับเบิ่ง
บ่ได้บ่ล่ะ
เอาเบิ่งเอาอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย <laughs> ดูแลสุขภาพของคุณด้วยพูดแล้ว <laughs> โอ้คักคักคักแจ่มแล้วครับนี่แต่ว่าท่านได้ลงสีนี่แสดงว่าสิเฮ็ดสีโฉมนั่นรถคันนี้ก็ได้ของสร้างใส่อีกแล้ว <laughs> นอนแอ่งแม่งอยู่ว่าอยู่ว่าเป็นหยังคือถอดไว้แท้แท้แล้วของสร้างใส่นี่นะครับทำการต่อนะครับเห็นมันได้สามผาน
อู้นั่งรถออก
แต่ว่าจักสิได้สามหรือบ่นะครับตัวนี้ก็รอส้มนะครับอืมเฮ็ดแล้วพุ่นละครับจังสิได้ทำการทดสอบในการไถนะครับนี่สลักนี่คือลงบ่ทันสุดอยู่ละสลักก็ดี
ถ้าลงชุดมันก็ตกลงเลย
<coughs> ตกปอกบ่ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นตัวผานไถลูกค้านะครับสร้างเอามาขัดขัดจังไดก็ได้เพราะซ้ำนี่แหละครับ <laughs>
เคาะเอาไปเลยขัด
บ่ได้เคาะ
เคาะเบิ่งกวดออกมันหล่อเป็นฟองคนผมเคาะขี้ไก่
เคาะหนิมเคาะหยังออกแต่ความหนายังได้คือเก่าอืมเตียล่ะ
ตัวนี้
สรุปแล้ว
ตัวนี้เฮ็ดง่ายแห้งหูหูตัวปรับใส่แล้วก็อยู่หันเลยมักเลย
โอ้บ่หาแต่
บ่ได้
เชื่อมบ่ได้หยังเลยเอาใส่ตัวนี้เลยโอ้
บ่ สูงดีสับ
ดีไปอีกแบบเนาะ
สูงแบบนี้ดีเลยมันขับ
อืม เออง่ายปานหยังบาดนี้โอ้เป็นสาเหตุที่บ่ต้องตัดบ่ได้ตัดยากใส่อย่างเดียวใส่ลงไปก็ปรับได้เลยโอ้ปรับปรับหงายขึ้นหงายลงได้อืมแจ่มแจ่มแจ่มผู้ใดอยากสูงก็ปรับขึ้นอยากต่ำก็ปรับลง ทดสอบไฮดรอลิกเรียบร้อย นั่นเดี๋ยวจักหน่อยก็ได้เห็นนะครับ ได้เห็น
ขึ้นสูงแห้ง
นี่ครับ ทดสอบยกหางไถนะครับ นี่นะครับเอ้ยขึ้นเออขึ้นจังซี่คือ ขึ้นสูงนะ ขึ้นได้สูงแห้ง
ก็ต้องสุดเป็น
เอาขึ้นในสุดเบิ้งโอ้ยขึ้นสุด ดึงๆเลย
สุดเลย
เออเขาทาเขาทา
เออ
จังซี่ยังบ่ลาก มันยังบ่ลาก
อันนี้อันนี้มันยาวกว่าเก่ากันอยู่วะ
อ่ากระบอกเงากว่าเก่า
เออ
เออเขาทาโอ้วางลงต่ำมันได้ก็ได้ อือแน่นอนแห้งแน่นอนแห้ง นี่ละนี่ละ
อยู่เธอเลยเลยบ่
นี่ละที่ลูกค้าต้องการ โอ้ยเออมันสูงสี่เมตร มันจังเดิงยังสี่มันยังสุดยอด สุดยอดแล้ว
ตัวตัวนี้มันยาว
อืม
ตัวนี้มันสั้นละมันก็
แมนมันมันมันยกได้สูงขึ้น
มันยกได้สูงสุด
แมนแมนแมนสวยงามสวยงามเลยบัด นี่ตัวจังมันจังว่า มันจังว่าบด ดอมลง
เออ ตัวนี้มันยาวแห้งมันก็สูงแต่ว่าตัวนี้มันสั้น
อ่ามันยาวมันสูงขึ้นมันเสริม
เออ มันก็ดันขึ้นไปอีก
แมน
มันก็สูง
เออจังสี่ตัว อ่ะเฮ็ดไปเรื่อยก็งามไปเรื่อย ได้ดีไปเรื่อย อ่า คิดค้นออกแบบไปเรื่อย นี่ล่ะเขาจะเงินวิศวกะ <laughs>
ใส่
เนี่ยนี่ อ่า
เราจะมันไต่ลง
เออแต่สปริงกับแต่ลงได้ โอ้ เนี่ยตัวนี้หลวมตัวนี้คือบ่หลวมป่ะ
ตอนนั้นมันยาก
อืม โอ้ระบบ
ถ้ามันไต่ลงตีไหนมันก็เข่า
เข้าจังไดก็เข้าบ่ได้อยู่
เออ
ยึกเลย โอ้ค่อยๆก็ขึ้น
เออ เขาก็
นิ่มๆก็ขึ้นสุดยอดสุดยอดสุดยอดอีหลีอ่าระบบ
เร็วแห้ง
อ่า
ขนาดรถก็ได้เร่งได้
ทาเขาทา
โอ้ สูงแห้งเลย
สูงขนาดเลย ครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ
อันนี้ก็ได้
สามารถติดต่อ
อันนี้ก็ได้สากดีขนาดเลย
ช่างเจาะได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ช่างบอกเบอร์โทรนะครับ ถ้าอยากได้เบอร์โทรช่างเดี๋ยวผมจะให้ช่างบอกนะครับ อืม
โอ้ยขย้อนแต่มันตกลงไปทางนั้น
<laughs>
โทรศัพท์
อ้าวบอกเบอร์โทรเบอร์โทรมา เบอร์โทรเบอร์ใด
ศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่สามหก
ศูนย์สี่สามหกอีกเบอร์หนึ่งดิ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
ศูนย์ห้าสี่แปด
ศูนย์ห้าสี่แปดอ่าผู้ใดสนใจนะครับหรือต้องการ แต่คำปรึกษากับโทรมาหาช่างนะครับ ช่างพร้อมให้คำปรึกษานะครับ
ครับ
แต่ผู้ใดต้องการสิ ผลิตนะครับก็ นำรถมาหาช่างได้เลยนะครับ ที่บ้านผักบุ้งตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ว่างแล้วครับสองคันนี้ก็ว่างแล้วเด้อครับเด้อ
นี่นะครับ มาเลยครับเอามากดดันช่างเลยครับ ตอนนี้นะครับช่างใกล้สิแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ ใกล้แล้วนะครับ เพราะว่าหางตัวนี้ก็ แค่ใส่ ผานนี่ก็จบเลยนะครับนี่สามารถไถได้แล้วก็ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือแค่ ตัวค้ำนะครับ ค้ำด้านหลังเท่านั้น จบ สุดยอดนะครับครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับตอน เอาไปไถนะครับ สวัสดีครับ